ทำนายดวงชาวราศีกุมภ์กับชาวลัคนากุมภ์ ในเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม ตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก กุมภาถึง สิบห้า มีนาของทุกปีนะคะ ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคม กรุณากดเข้าไปดูที่ playlist หรือกดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าช่องหลัก ไปที่หน้าช่อง ช่อง หมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ คำค้น ออ่าง รอเรือ มอม้า นอเนน สระอี จอจาน แม่หันอากาศ นอหนู ทอทหาร รอเรือกลัน เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวราศีกุมภ์กับชาวลัคนากุมภ์ในเดือนเมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนที่ชีวิตของท่านมีสีสัน และมีความวุ่นวายเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย คุณจะเจอคู่แข่งที่น่ากลัว คุณจะเจอคู่แข่งทางด้านความรักที่น่ากลัว จะมีคู่แข่งทางด้านความรักเข้ามาแล้วเหมือนกับว่า คุณจะมีคู่แข่งทางด้านความรักเข้ามาแล้วดูเหมือนกับว่าคุณจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบหรือพ่ายแพ้เขานั่นเอง คุณจะต้องระมัดระวังความเสียหายทางด้านทรัพย์สินเงินทองจากการตัดสินใจใช้เงินเกินตัวซึ่งเป็นหายนะครั้งใหญ่ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมเนี่ย คุณน่ะจะมีปัญหาทางด้านการเงินเข้ามา ซึ่งมันก็มาจากความประมาทของคุณเอง ในด้านความรักเนี่ย ภายนอกดูคุณเป็นคนนิ่งๆเฉยๆ ไม่แคร์ ไม่สนใจ ไม่อะไรทั้งนั้น เงียบนิ่งเฉย ไม่แคร์ ไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆอ่ะ ภายในใจลึกๆเนี่ย คุณมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ ในไพ่อ่ะ มันขึ้นเป็นไพ่ผีเด็กทำแท้ง กุมารทองอะไรพวกเนี้ย ในเดือน ในเดือนเมษายนเนี่ย คุณควรจะทำบุญให้ผีเด็กทำแท้ง กุมารทองรักยม ในเดือน ในเดือนเมษาเนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับอยากจะออกบวชด้วยนะ ในบางท่านน่ะ อยากจะออกบวช คุณจะได้ของขวัญของฝาก ท่านกำลังจะได้ของขวัญของฝาก ในเดือนเมษา ท่านกำลังจะได้ของขวัญของฝากจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า สิ่งที่น่ากลัวเนี่ย สงสัยจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะ ในเดือนเมษายนก็ไม่รู้ทำไมท่านเนี่ย มีปัญหาทางด้านสุขภาพค่อนข้างหนัก ท่านมีปัญหาทางด้านสุขภาพ แล้วก็ธุรกิจการงานของคุณเนี่ย มันอยู่ในช่วงขาขึ้นเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ท่านจะประสบความสำเร็จอย่างมาก สาวโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นผู้ชายอายุน้อยกว่า ในบางท่านมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ ย้ายงาน สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนเมษาคือสุขภาพ สุขภาพ ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมาก แต่ คนที่รักมักไม่ได้ได้คนที่มันไม่รักอ่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย ปกป้องคุ้มครองดวงชะตา แต่คุณน่ะกำลังจะ เป็นช่วงที่ว่าเหมือนคุณจะได้ ชดใช้กรรมเก่า ให้ระวังโจรนะ โจรขโมยเนี่ยมันมาแล้วนะ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมในเดือนเมษายนน่ะท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับโจร ขึ้นบ้าน โจรขโมยกระเป๋าตังค์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมในเดือนเมษายนเนี่ยสิ่งที่คุณต้องระวังอ่ะคือ การเจ็บไข้ได้ป่วยและภัยโจร ภัยจากโจร ภัยจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ถามว่าดวงตกไหม ดวงตก แต่คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากเพื่อนชาวราศีมังกร เพื่อนชาวราศีสิงห์ เพื่อนชาวราศีมังกร จะเข้ามาช่วยเหลือท่าน ท่านจะมีคู่แข่งทางความรักที่น่ากลัว เป็นชาวราศีมีน ราศีเมถุน ในบางท่านเนี่ยอาจจะได้แฟนเป็นทหารตำรวจ สาวโสด หนุ่มโสด ในเดือนเมษายนเนี่ยจะมีคนมาจีบ สำหรับท่านที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย ท่านจะมีคู่แข่งทางด้านความรักเข้ามา คู่แข่งทางด้านความรักของท่านเนี่ย อาจจะเป็นชาวราศีกุม ราศีมีน เป็นไปได้ค่อนข้างสูง คุณควรจะทำบุญให้ผีเด็กทำแท้งกุมารทองรักยม จะมีโชคมีลาภ ท่านจะต้องระมัดระวังปัญหากับพวกโจรน่ะ ปัญหากับปัญหากับพวกโจรกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ในช่วงเดือน เมษาเนี่ยเป็นวาระที่ว่า คุณจะต้องชดใช้ กรรม เออ กรรมเก่าจากอดีตชาติไม่รู้กรรมอะไรอ่ะ สิ่งเนี้ยมันจะทำให้ท่านเนี่ย ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ไม่รู้มันจะป่วยอะไร แต่เอ๋กำลังมองอยู่ว่า คุณน่ะตัดสินใจใช้เงินเกินตัวจนทำให้เป็น อาหายนะ หายนะทางด้าน ทางด้านเศรษฐกิจอ่ะ เหมือนกับว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ย คุณตัดสินใจ ใช้จ่ายเงินผิดพลาด จน จนทำให้เกิดหายนะตามมา อาจจะโดนหลอกให้ลงทุนแล้วโดนโกงก็ได้ ท่านน่ะจะต้องระมัดระวังอ่ะ นักพูดปด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ คนขี้โกง ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ท่านจะโดดเด่นมาก คนที่เป็นโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้แฟนอายุน้อยกว่า ทางด้านธุรกิจเนี่ยท่านจะโดดเด่นมาก ท่านก็มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝาก แล้วก็เป็นของขวัญของฝากที่ คุณถูกอกถูกใจ ดวงไม่ตกขนาดหนักหรอก เพราะว่าคุณเนี่ยมีบารมีของพระแม่ตรีศักติ คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ทำให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอาจจะได้หมอเก่งๆมารักษา สุขภาพของคุณเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนัก ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านคดีความกับผู้หญิงขาวสวย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองนะ แล้วก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนชาวราศี มังกร ราศีกุม ชาวราศีกุมราศีมังกรเนี่ยจะช่วยเหลือให้เรื่องไม่ดีเนี่ยมันพ้นไปหลุดไปผ่านไป คุณก็จะต้องระมัดระวังคนไม่ดีที่พยายามจะเข้าใกล้คุณด้วย ในเดือนเมษายนเนี่ยมันมีคนไม่ดีที่มีความพยายามอยากจะ เข้าใกล้คุณ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ย เอ๋ว่ามันก็ยังพอไปได้นะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ในแวดวงการงาน คุณเป็นคนที่คุยเก่ง แต่ในบางท่านเนี่ยอาจจะโดนฟ้องเกี่ยวกับคดีบัตรเครดิต อาจจะมีปัญหาคดีเนี่ยเกี่ยวกับคดีบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ในบางท่านเนี่ยอาจจะถูกฟ้อง ในบางท่านอาจจะถูกธนาคารฟ้อง แต่ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาแบบ การยื้อแย่งคนรักกับคนอื่น เอ๋มองว่าชาวราศีกุมเนี่ยคุณจะมีปัญหาการยื้อแย่งของรักกับคนอื่น หรืออาจจะชอบคนคนเดียวกัน ชอบผู้ชายคนเดียวกัน ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านโชคดี ขอแนะนำว่าในเดือนเมษายนเนี่ย ท่านควรงดเล่นการพนันค่ะ ควรงดเล่นการพนัน ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ